สวัสดีครับ วันนี้มาทำเมนู แกง แกงส้มปลาทูสด กับใบชะมวง หั่นฝอยเนี่ยใบชะมวง ใบชะมวงบ้านต้นก็เรียกหวายได้กันมั้งละเว้ย เอฟ ซี นี่ใบชะมวงนี่ใบชะมวง เอามาหั่นฝอยเนี่ยถึงกับ แกง เนี่ย น้ำ เครื่องแกงปรุงแล้ว น้ำแกงเดือดเดือดแล้วปรุงแล้ว แล้วก็ใส่ ปลาลงไปก่อน โอเค ใส่ปลาลงไปก่อน ยังไงวับ สองตัวซื้อมาสองตัวหกสิบบาทตัวละสามสิบบาทแพงจังวู้ ปลาทูสด ตัวสามสิบบาทกี่เลย สองตัวนี่หกสิบบาท ไม่น่ากินไม่แต่ว่า แป้งของแป้งจังเลย สไตล์ก็กลายนะครับ เนี่ยใส่ลงไปแล้วใส่ปลาลงไปแล้ว พอเนื้อปลาสุกก็ใส่ ใส่ใบชะมวงลงไปเลยเนี่ยพอเนื้อปลาสุกก็ใส่ใบชะมวงไปเลย พอพอมันปรุงสักเดียวนี้พอปรุงสักเดียวหรือเดือดสักเดียว ต้องใส่ใบชะมวงไปเลย นี่ใบชะมวงฝอย ใบชะมวงหั่นฝอย นี่ที่เหลือนี้ก็เอาใบอ่อนๆนั่นมา ใส่ไปทั้งใบเลย ต้องหั่นฝอยใบอ่อนนั้น นี่ใบอ่อนๆอ๋อ ใส่ไปทั้งใบเลยใส่ไปทั้งใบเลย อ่า มันจะได้รสเปรี้ยว ใช่ไหม ไอ้ซ่าแม่ปูใช่ไหม โอเค พอปรุงแล้วเพราะว่ามัน มันปรุงแล้วเดือดแล้วก็ โอ้ยหอม ถ้าว่ามันปรุงแล้วก็รอสักครู่ ว่ามันได้สุกแต่เดือน ได้สุกเต็มที่ก่อนปลาเนื้อปลานั้น ถึงนาทีใบอ่อนๆนี้ เราไม่ต้องซอยไม่ต้องซอยฝอย แล้วก็มา หักตอนใส่ลงไปปลอใบอ่อนนั้นพอลงไปถึง ในน้ำร้อนมันก็เหี่ยว แห้งเหมือนกับ เหมือนกับคนที่ ปรุงอาหารนี่เลยเหี่ยวแห้งเลยตอนนี้ นี่ใบอ่อนๆมัน ไม่ต้องไม่ต้องซอยไม่ต้องทำให้เป็นฝอยเหมือนกับใบแก่มัน ที่ทำใบเอ่อที่ซอยฝอยนั่นคือใบแก่ ใบที่แก่ๆแล้วนั้น โอเค ได้แล้ว คือเอามาทำเป็นผักเห็นไหมเราไม่ต้องถอดผักเลย เราไม่จะต้องถอดผักอะไรเลย พอใส่ลงไปอ่าอันนั้นปรุงได้เต็มที่แล้ว น้ำปลาเนาะใส่ใส่นี่แหละใส่ ใบ ชะมวง เนี่ยใบชะมวงบ้านตึนก็เรียกอะไรกันเว้ย นี่ใบชะมวงทำเป็นผัก ไม่ต้องใส่ส้ม แกงส้มใบชะมวงกับปลาทูสด เออถึงบ้านตึนก็เรียกอะไรกันเว้ย ฮะ แม่จ้าแม่ปู แม่แช่มแม่เปียวบ้านตึนก็เรียกกันอะไรกันเว้ยแม่เปียว พอว่าใส่ไปแล้วก็ เออพอ รสมัน ให้รสมันออกส้มพอรสออกส้มต้องปรุงตามรสได้เลย รสที่ชอบก็เออ ชอบไปได้อ่ะ เราชอบหวานชอบเค็มชอบเปรี้ยวเราก็เออปรุงตามรสของเราที่ชอบ เข้าใจไหมแม่ซ่าแม่เพียว แม่ปู อืมปรุงไปเลย อืม หนึ่งช้อนชา แต่ว่าลานชาติพอเรากินแป้งว่านเยอะฮ่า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  ใส่น้ำตาลสักนิดเนาะ ใส่น้ำน้ำตาลสักนิดหนึ่งช้อนชาโอเค โอเคค่ะ ได้แล้วสำเร็จรูปแล้ว อุ้ย อร่อยมากเลย ชิมดูก่อน ชิมดูก่อน นี่ ปลาทูปลาทูสด ใบชะมวง อุ้ย ออกส้มแล้วแซ่บหลาย แซ่บหลายด้วยซ่าเอ้ย แซ่บหลาย ออกส้มแล้วก็ได้แล้ว โอเค ได้แล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับที่ใครเข้ามาชม ถ้าใคร จะปรุงเหมือนพ่อของการก็โอเคนะครับ วันนี้ เดี๋ยวยังอีก แกงจืดก็ ผัด ฟักทองกับหมู โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกดไลค์กดแชร์กด กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ